สวัสดีครับ ผมบอบีม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับ เยอะเลยครับเพื่อนๆหลายหลายโรงนะครับนี่ทำเป็นอาชีพ <laughs> ครับหลายๆคนก็ไปเรียนแล้วก็ไม่ได้นำมาต่อยอดนะครับแต่พี่ธรเนี่ยทำ ครับทำจริงๆจังๆนะครับแล้วก็เป็น แหล่งเรียนรู้นะครับของโรงเรียนบ้านโคกตูมด้วยนะครับผม เจ Channel สวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านมาเรียนรู้นะครับวิธีการเพาะเห็ดนะครับจากพี่สาวของจ๊ะเอ๋เองนะครับพี่สาวมาอยู่โคกตูมนะครับผมลพบุรีนะครับเดี๋ยวไปหาพี่สาวจ๊ะเอ๋กันเลยนะครับผม ครับวันนี้ผมก็เดินทางจากเขื่อนป่าสักนะครับมายังโคกตูมนะครับมาบ้านพี่สาวนะครับนี่พี่สาวก็กำลัง ท่าทางจะวุ่นๆอยู่นะครับในการเตรียมการทำเห็ดนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับนี่ครับนี่พี่สาวผมนะครับผมเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับผม ตอนนี้พี่สาวก็มาอยู่โคกตูมนะครับโดยที่
ใช่ค่ะ
พี่สาวได้เรียนรู้นะครับเรียนรู้เกี่ยวกับ การทำเห็ดจากโครงการต้นกล้าอาชีพนะครับแล้วพี่ก็ทำต่อเนื่องมานะครับผม พี่พี่ธร เรียนกี่วันนะครับพี่ตอนที่ไป
ยี่สิบวัน
ยี่สิบวันโอ้ครับอบรมแล้วก็เรียนอยู่ยี่สิบวันแล้วก็ เป็นหนึ่งเดียวตอนนี้ที่ยังทำเห็ดอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ทำ
ครับผมนี่แหละครับผมพี่สาวแบบทำจริงๆจังๆก็เลยแบบแบบอ่าเป็นอาชีพเลยนะครับมีรายได้นะครับแล้วก็ทางโรงเรียนนะครับก็มาติดต่อนะครับอ่าให้นักเรียนนักศึกษาที่โคกตูมใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
มาเรียนกับพี่ธรด้วยนะครับครับ
ใช่ โรงเรียนวิทยาโคกตูม
อ๋อโรงเรียนวิทยาโคกตูมก็เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยนะครับผมก็น่าชื่นชมนะครับนี่ครับเป็นโครงการต้นกล้าอาชีพที่พี่ได้ไปเรียนมานะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูคุณพี่ทำเห็ดนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกับพี่ธรกันเลยนะครับ
จ้า จ้า
กับกองที่เห็นอยู่กองนี้นะครับเพื่อนๆเป็น เป็นกองอ่า
ที่เลื่อย
ขี้เลื่อยนะครับแล้วก็
ที่เลื่อยยางพารา
อ๋อเป็นขี้ขี้เลื่อยยางพาราแล้วก็พี่พี่ธรกำลังใส่อะไรบ้างครับ
ตอนนี้ใส่ละข้าวโพดบดอยู่
ใส่กระโพดนะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นรำนะครับ มีมีสองสองอย่างใช่ไหมครับพี่
โอ้เยอะ
มีมีอะไรอีกครับ
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับผมตอนนี้ก็คือคุณพี่
อันนี้ปูนขาว
อ๋อใส่ปูนขาวด้วยนะเพื่อนๆนี่นะครับ อันนี้คร่าวๆใช่ไหมครับอัตราส่วนผสมในการใส่
เรื่องจริงเลยแล้ว
ฮะ
ไม่ข้าวหรอกเอาจริงเลยอ่ะ
เอาจริงเลย <laughs> หมายถึงว่าเราเรากะกะเอาหรือมันมีส่วนผสมอะไรยังไงครับพี่
ก็เนี่ยเราก็ชั่งชั่งชั่ง
อ๋อชั่งกิโลเอานะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกับพี่อีกทีหนึ่งเนาะ
อ่าอันนี้ดีเกลือ
ครับ อันนี้คือเกลือนะครับผม
ดีเกลือ
อ๋อดีเกลือนะครับ <laughs> ดีเกลือครับผม ครับ
อะไรเราแป๊บ
และที่กำลังโรยอยู่นี่คือภูไม้นะครับเพื่อนๆก็เพิ่งเคยมาเห็นนี่แหละครับผมก็ หลายๆท่านอาจจะเคยเพาะแล้วก็อาจจะรู้สูตรนะครับแต่ว่าวันนี้วันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นแล้วก็มาดูวิธีการทำ จากพี่สาวนะครับ
เพิ่มลำกับลำไม่พอลำยังไม่พอ
ครับผมพี่สาวบอกว่าจะเพิ่มรำนะครับผม ครับกองขี้เลื่อยที่เห็นอยู่นี่นะครับส่วนผสมก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล อันนี้คือภูไม้เหรอพี่ไอ้ที่เทเนี่ย เป็น
เนี่ย
อ่ะอ๋อลำนะครับลำลำลำเท่าไหร่ครับพี่
ลำ ลำแปดโล
ลำใช้ ลำแปดกิโลนะครับแล้วก็มีข้าวโพดนั่นเท่าไหร่ครับผม
คูณโลครึ่ง
ข้าวโพดโลครึ่งปูนขาวแล้วครับ
ปูนขาวโลครึ่ง
ปูนขาวโลครึ่ง นะครับ มีอะไรอีก
ก็
<laughs> อะไรภูไม้เมื่อกี้นะฮะ
ปูไม้โลหนึ่ง
ภูไม้หนึ่งกิโลนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ในการผสมก้อนก้อนเห็ดนะครับผมอันนี้คือยังไม่ได้รวมหัวเชื้อนะเพื่อน ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยววิธีการหยอดเชื้อเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งอันนี้เรามาดูส่วนผสมของก้อนเห็ดนะครับก็จะมีตามที่แจ้งไปนะครับ แล้วก็มียิบซ้ำด้วยนะครับเพื่อนๆใส่ยิบซ้ำหนึ่งกิโลนะครับแล้วก็ยังมีดีเกลือด้วยนะครับใส่ดีเกลือสองขีดนะครับผมนี่คือส่วนผสมนะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับถ้าเกิดเราทำจริงๆจังๆนะครับแล้วก็เป็นอาชีพได้นะครับนี่พี่สาวก็มีรายได้นะครับจากโครงการนะครับต้นกล้าอาชีพนะครับแล้วก็ยังได้เป็นวิทยากรนะครับ ให้กับนักเรียนนะครับกับทางโรงเรียน ทางโคกตูมนะครับผมที่มาติดต่อนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับของที่โคกตูมนะครับ อันนี้ก็เป็นการคลุกเคล้านะครับส่วนผสมให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะนำไปบรรจุถุงนะครับเราค่อยไปหยอดเชื้ออีกทีหนึ่งนะครับผม ในช่วงนี้ก็ ทางโรงเรียนก็นะก็สถานการณ์โควิดนะครับผมปกติก็จะได้มา เรียนรู้กับพี่สาวนะครับพี่ธรนะครับเรื่อยๆนะครับ นักเรียนนะครับมีทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัตินะครับและทำได้จริงนะครับผม อันนี้ก็พี่ธรนี่ก็ได้จำหน่ายก้อนเห็ดด้วยใช่ไหมครับพี่
อืม
ส่งก้อนละละเท่าไหร่นะฮะ
แปดบาท
แปดบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวจะมีเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ทิ้งท้ายไว้นะครับท้ายคลิปนะครับผม ครับเราจะผสมน้ำนะครับยี่สิบลิตรนะครับใส่กากน้ำตาลด้วยนะครับเพื่อนๆกากน้ำตาลนี้ก็ใส่ประมาณเอานะครับไม่มีไม่ได้บอกส่วนผสมนะครับ
แต่กากน้ำตาลแล้วก็กะเอาเลย
นี่คือกากน้ำตาลนะครับเพื่อนกระติกละร้อยนะครับที่ซื้อมานะครับเราก็กะกะเอานะครับผม น้ำที่ใช้รดนะครับก็ยี่สิบลิตรนะครับแต่ว่าสีของนี่นะครับน้ำกับกากน้ำตาลผสมกันก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมเป็นสีน้ำตาลเข้มอ่าเข้มๆเนาะครับผม ครับนี่ก็ ผสมน้ำเปล่าก่อนนะครับให้หมาดหมาดก่อนเนาะแล้วเราค่อยมาผสมกับน้ำยี่สิบลิตรที่ผสมกากน้ำตาลนะครับเพื่อนๆ ครับนี่เราก็ ใช้น้ำนะครับยี่สิบลิตรใส่บัวนะครับ น้ำที่ผสมกับกากน้ำตาลนะครับเพื่อนๆ เก่งนะครับเนี่ยพี่ธร ก็ เรียนรู้มานะครับผมแล้วก็นำมาเผยแพร่ได้นะครับเป็นความรู้ให้กับนักเรียนนะครับนักศึกษา ขายดอกเห็ดด้วยนะครับขายก้อนเห็ดด้วยนะครับผม นี่ครับ
เดี๋ยวให้ยายต๋อมดูมั่งเด้อ ให้ยายต๋อมดูมั่งนะเอ๋
ครับพี่ธรก็บอกว่าเหนื่อยมากกว่าจะได้นะครับเห็ดนะครับ
เนี่ยที่
ดังนั้นขายกิโลละนะครับ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบนะครับหรือบางที่ขายกิโลละร้อยนะกว่าจะไปถึงพ่อค้าแม่ค้าจะบอกว่าแพงนะครับมาดูขั้นตอนนะครับว่ามันยากขนาดไหนนะกว่าจะถ้าเป็นเห็ดให้เราบริโภคกันนะครับเพื่อนๆ ครับผม แล้วขายก้อนละแปดบาทนะครับไม่แพงนะพี่สาวขายถูกมากนะครับเพื่อนๆ แปดบาทนะครับสนใจก็ทักมาได้นะครับผม
เนี่ยอย่างนี้แล้วก็ต้องเดือนหนึ่งนะถึงจะได้ขายก้อนได้
อ๋อครับผมประมาณเดือนหนึ่งครับผม
ไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วขายได้เลยน่ะ
ครับผม
แต่จะได้กินเงินแปดบาทอะเหนื่อย
<laughs> ก้อนเห็ดนะครับต้องเก็บหมักไว้เป็นเดือนนะครับพร้อมพร้อมเปิดนะครับโดยมากที่เขาซื้อไปก็คือพร้อมเปิดนะ รดน้ำเปิดประมาณอาทิตย์หนึ่งออกดอกอะไรประมาณนี้ครับผมคือต้องเก็บไว้อีกเป็นเดือนนะครับเพื่อนๆกว่าจะได้เงินแปดบาทอย่างที่พี่เขาว่านะครับผม เนี่ยไม่แพงเลยนะเพื่อนๆบางที่ผมไปอยู่มหาสารคามรู้สึกว่าขายก้อนละสิบบาทเลยนะครับผมก็อาจจะเป็นค่าขนส่งบวกค่าน้ำมันนะครับอะไรครับผม
ไม่ใช่ถ้าเราส่งเขาเราต้องคิดสิบบาท
ครับผม
ถ้าเขามาเอาเราคิดแปดบาท
อ๋อใช่ครับผม ถ้าไปส่งถึงที่ก็คือก้อนละสิบบาทครับ
เอา แป้งเดียวให้หมดก่อนทีลูก
ครับ
เอาสองกระแป้งให้หมดก่อน
ครับเรามาดูขั้นตอนการบรรจุก้อนเห็ดกันครับผม
ไอ้ที่กรอกของไปไหนแล้วพี่แก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปไปเกาะมันมายังไม่มาเดี๋ยว
ไม่มีลายรถเหรอฮะ
ใส่ลงไปในถุงนะครับแล้วก็ บรรจุเต็มถุงนะครับอัดแน่นนะครับผม
เดี๋ยวมาอีกแล้ว
อันนี้
เดี๋ยวว่าหนูใช้ไปแล้วนะแปดขีดไอ้หกขีดอะ จุกอะไอ้แดงมันไม่มีจุกมันเรียกแกว่าพวกหนูเลยช่างให้มัน
จบแค่นี้
ครับผมอัดแน่นแล้วเราก็จะใส่ตัวนี้ นะครับ
ปอกคอ
ปลอกคอนะครับใส่ปลอกคอนะครับพับปากถุงออกนะครับผม พับปากถุงออกนะครับ แล้วก็
ใหญ่กันเคาะเนี่ย
ใยสังเคราะห์อุดไว้นะครับผม อุดอุด
ฝาปิด
ครับผม
ตัวนี้
อุดปากถุงแล้วก็ฝาจุกปิดอีกเนี่ยครับผม
เอาไว้ก็ไม่มีที่ เอามาขายไก่แล้วแหละ
ไป
ครับในปริมาณที่มากๆนะครับผลิตมากๆมีออเดอร์เข้าเยอะๆนะครับพี่ทอนทำไม่ไหวก็จะจ้างนะครับผมในอัตรานะครับ ร้อยก้อนนะครับหกสิบบาทนะครับผม
โควิดจะไม่ตายเรา
ครับ นี่ก็เป็นการเตรียมนะครับใส่ชั้นวางที่จะไปนึ่งนะครับเพื่อน นึ่งก่อนนะครับแล้วค่อยมาทิ้งไว้ให้เย็นนะครับนึ่งสี่ชั่วโมงแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็มาหยอดเชื้อนะครับเชื้อเห็ด ครับนี่เราเตรียมตัดกระดาษไว้อุด
อันนี้ ใช่ ไว้ทำไอเนี่ยเวลาเราหยอดเชื้อใช่ไหมเราก็ต้องอุดก้อนมันไง
อ๋อครับผมหยอดเชื้อเราต้องรัด
รัดตรงก้อนมันอะตรงหัวจุกอะ
รัด รัดปากปากขวดนะครับผม
ใช่
ปากก้อนเห็ด
ใช่
ครับเดี๋ยวเราจะไปดูการหยอด ครับหยอดเชื้อเห็ดนะครับนี่คือ หัวเชื้อนะครับหนึ่งขวดหนึ่งขวดนี้นะครับเราจะต้องใช้ก้อนเห็ดสามสิบห้าก้อนต่อหนึ่งขวดนะครับ
นี่นี่
ครับอันนี้เรามาดูครับเราจะต้องฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะครับเพื่อนเมื่อกี้นี้ไม่ไม่ทันนะครับพี่เขาฉีดแอลกอฮอล์ไปแล้วนะครับ ครับ ฆ่าเชื้อนะครับ
อืม
นี่นี่มาดูการหยอดเห็ดกันครับ
นี่ อ่าเมะเดี๋ยวไปเงี้ยเออ
เปิดจุกออกนั่นเองนะครับเปิด ครับผมเปิดเปิดจุกออกแล้วก็หยอดแล้วก็ปิดใหม่นะครับผม
ไหนอยากได้ครบก่อนนะเดี๋ยวค่อยรัดกระดาษแป๊บหนึ่
ครับ <laughs> ครับผม
ง
ครับหัวเชื้อนี่ขวดละแปดบาทนะครับผมหัวเชื้อเห็ด
นี่เราเชื้อมันก็จะไม่เดิน
ครับแล้วก็ มาปิดจุกนะครับด้วยกระดาษและรัดยางนะครับ กันไม่ให้แมลงวันตอมนะครับ ไม่ให้เชื้อโรคเข้านะครับสังเกตจะมีแอลกอฮอล์ด้วยนะครับฉีดกับ หน้าหน้าขวดครับผม เมื่อกี้นี้เพื่อที่จะ ฆ่าเชื้อนั่นเองนะครับผม ครับหยอดเชื้อเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาตั้งเก็บไว้นะครับที่ชั้นบ่มเห็ดนะครับเก็บไว้หนึ่งเดือนถึงจะเริ่มเปิดฝาแล้วก็รดน้ำนะครับผ่านหน้าเห็ด
พร้อมเก็บดอก
พร้อมเก็บดอกนะครับอีกแค่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็เริ่มจะออกนะครับออกดอกให้เก็บนะครับผม ครับน่ารักมากๆเลยครับคุณพี่ก็มีการเปิดวิทยุไว้ให้เห็ดฟังด้วยนะเพื่อน ครับอันนี้ก็คุณพี่ก็ได้
เนี่ยดอก
ครับ
ดอกสวยไหม
เก็บเก็บขายนะครับทุกเช้านะครับผม
เนี่ย
ส่งตลาดโคกตูมใช่ไหมพี่แล้วก็ตลาดที่ไหนบ้างครับ
อ๋อส่งนุ่นซอยหก
ซอยหกด้วยนะครับ
จ้ะตะหนองเอ
อืมนี่จะเป็นสีขาวนะครับมันจะถ้าเกิดสีออกเทาๆนั้นจะเรียกภูฐานใช่ไหมครับผม
จ้ะ จ้ะอันนี้มันนางรมดำ
ครับผม อันนี้นางรมดำนะครับผม ไอ้ไอ้อย่างนี้เรียกนางรมเหรอพี่
ใช่นางรมดำ
อ๋อครับ ครับอันนี้ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นภูฐานนะครับโอ้โหทำไว้เยอะมากเลยครับผม อ๋อกำลังเริ่มออกนะครับ
เนี่ยผู้ฐาน
เพิ่งจะอันนี้กี่เดือนแล้วครับพี่
สามเดือนแล้วเนี่ย
อ๋อสามเดือนแต่ว่าครับผม
ก็ยังออกให้กินอยู่
อ๋อแต่แต่ ยังก็คือเก็บเก็บขายเรื่อยนะครับผม
ใช่
ครับ ครับอันนี้สี่เดือนแล้วนะครับอีกโรงหนึ่ง
ก็มันเบาแล้วเนี่ย
อ๋อก้อนเบาแล้วนะครับอันนี้อันนี้อีกโรงหนึ่งนะครับโอ้มีหลายโรงนะครับเพื่อนๆทำเป็นอาชีพจริงๆเลยนะครับอันนี้เป็น แหล่งเรียนรู้นะครับของโรงเรียนบ้านโคกตูมนะครับผมก็มาศึกษาเรียนรู้กับ พี่ทรนะครับผม
ต้นมะปิงเห็นปะกินเป็นแม่มะปิง
ครับ อ๋อมะปริงก็มีครับต้นมะปริง <laughs> พี่ทรบอก
ลูกเต็มเลยนะเห็นมะปิงไหม
โอ้ครับเปรี้ยวปิดเลยนะครับนี่ครับ
มะปิงอ่ะน่ะอ่า
ครับ มะปริงครับเพื่อนๆใหญ่มาก
โอ้ลูกใหญ่ว่ะ
<laughs> อือหือ
เป็นไงเอ๋
เฮ้ย ครับ เยอะเลยครับเพื่อนๆหลายหลายโรงนะครับนี่ทำเป็นอาชีพ <laughs> ครับหลายๆคนก็ไปเรียนแล้วก็ไม่ได้นำมาต่อยอดนะครับแต่พี่ทรเนี่ยทำ ครับทำจริงๆจังๆนะครับแล้วก็ เป็น แหล่งเรียนรู้นะครับของโรงเรียนบ้านโคกตูมด้วยนะครับผม ครับ เยอะเลยครับเพื่อนๆหลายหลายโรงนะครับนี่ทำเป็นอาชีพ <laughs> ครับหลายๆคนก็ไปเรียนแล้วก็ไม่ได้นำมาต่อยอดนะครับแต่พี่ทรเนี่ยทำ ครับทำจริงๆจังๆนะครับแล้วก็ เป็น แหล่งเรียนรู้นะครับของโรงเรียนบ้านโคกตูมด้วยนะครับผม ครับท่านใดสนใจนะครับ ก้อนเห็ดนะครับคุณภาพนะครับผม สนใจโทรติดต่อได้นะครับพี่ทอนนะครับผม ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ ห้า หก เก้า นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ ห้า หก เก้า ครับผมติดต่อพี่ทอนมาได้เลยครับจำหน่ายเห็ดในราคา ย่อมเยานะครับเพียงก้อนละแปดบาทเท่านั้นนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับท่านผู้ชมครับที่เข้ามารับชมจ๊ะเอ๋ Channel จนจบคลิปนะครับคลิปนี้ก็เป็นการทำเห็ดนะครับทำเป็นอาชีพเลยนะครับอันนี้เป็นพี่สาวของจ๊ะเอ๋นะครับ มาอยู่ที่โคกตูมนะครับก็ได้มาเรียนรู้นะครับการทำเห็ดนะครับ แล้วก็ได้ทำเป็นอาชีพนะครับจากโครงการต้นกล้าอาชีพ สู่อาชีพหนึ่งนะครับที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำได้นะครับแล้วก็ยังเป็นวิทยากรนะครับในการสอนนะครับนักเรียนนะครับ ของโรงเรียนโคกตูมนะครับบ้านโคกตูมนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกับ จ๊ะเอ๋ Channel ใหม่นะครับมี ข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับหรือมีคอมเมนต์นะครับแนะนำอะไรดีๆก็ แนะนำใต้คลิปได้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมบอบีม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ